อยู่ แม่นึกชอบขนมปังด้วย
อืม
ให้มันอีกจังเลย
แม่มันบอกแค่บางไหนแม่บอกพี่บอก
อืม
ว่า
อืม
บังคับไปทำบุญน้ำแน่เด้อมันประชดกิ๊กเนาะ
เออ
น้องพาวอย่านะลูกแม่กระโดดเดาด้วยเลยนี่
อืมอืม
น้องพาว ให้นกกินด้วยเหรอลูก
มีกัดเบา
แค่ว่ากระดีแล้วนะแม่มันก็เป็นบ้าน
ๆอืม
ต้องไหว้ไหว้แม่
อืม
นี่ตรงนี้ปลาเยอะ
ปลาเยอะมากเลย
แม่ตรงนี้ปลาเยอะ
ค่ะ
หาให้อาหารปลาสองชิ้นหน่อย
น้องพาวอย่านะลูกพาว แม่อะไรเล่นเนี่ย
<laughs>
แม่กระโดดเลยนะเนี่ยอย่านะเขาหนาจะมีแนวกันนะแม่บาบา
น้อง เออ น้องพาวนั่งลงค่ะลูกไม่ต้องเดี๋ยวน้องพาวโยนตรงนี้มันก็จะมาตรงนี้ค่ะลูก ค่ะเดินเลยค่ะโยนไปตรงนี้ก็ได้เห็นไหม
ตรงนี้กิน
ใช่หนูไม่ต้องกระโดดลูกเอ้ยเขาหายคนละลายกัน
ค่ะ อืม ฉีกก็ได้ แต่น้องพาวไม่ฉีกน้องพาวให้เป็นแผ่นๆไปเลย โยนไปตรงนู้นก็ได้ลูกโอ้โหน่ากลัวจัง โอ้มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆค่ะ โยนไปไกลๆเลยค่ะลูก ชิง โอ้โหตัวใหญ่มากค่ะปลาดุก
เราจะทำเป็นชิ้นๆเป็นขนมปังให้มันกิน
จะไม่ถ่ายแล้วนะกลัวน้องพาวแบบว่า
แม่
เออเดี๋ยวฉันจะถ่ายเอง
ให้มันตรงนี้ เฮ้ย
เนี่ยปลาขึ้นหลัง
จี้มาดิ ว้าว
มีน้องพาวกับแม่กิ๊ก โอ้โห โห
เนี่ยเนี่ยตัวใหญ่เกินไป
ก็โยนไปพุ่นโยนไปพุ่น
โยนไปไกลๆลูก
โยนไปตรงโน้นน้องพาว
เขาให้แบบใดวะ
มันมาใกล้ไปเอาก็แล้วแต่เราป้า
บอเป็นใหญ่ๆ
ดหอยว้าย
ป้าตอนสั้นเนาะ
ปลาดุกใหญ่
แม่ เอาเขาจะมาปล่อยอยู่นี่กัน
แม่น โอ้โห น่ากลัวมากค่ะ
โอ้ใหญ่ไปนะปลาดุก ปลาดุกยักษ์หรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห อืด
เพิ่งรู้ว่าปลาดุกกินขนมปัง นั่นนะ
ไม่กินไปแล้วเป็นแป้งนะอืมอืม
มันกินเบิร์ดเนาะมันเป็นแป้ง เออแบบมันเป็นแป้ง เท่าไหร่เนี่ย20 บาท
20 บาท
อะไรค่ะ มีความสุขค่ะ น้องพาวใหญ่นะ หลายค่ะ
โอ้โหตัวใหญ่มากโอ้ยน่ากลัว
ขนาดไม่มองกัน
อืม โอ้โห ปลาดุกตัวใหญ่มากอืม
ไปกิน กิน
อ
ดูนี่หนูออกสเต็ปก็คือโรงพยาบาล
ื ม
อะไรนะ โรงพยาบาลอยู่ไหน
นู่น มาไก่น้องปลาเล็กมากินเร็ว
พูดถึง
กิน
คันคนสวยนี่มันสิถ่ายบ่เข้า